กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องมาเลาะอีก เห็นเห็ดเพาะในตลาด <laughs> มาเลาะเบิ่งป่าเห็ดเพาะ ว่าสิมีหรือบ่มากับคุณยายแม่บ้านนะคะ วันนี้มาลุ้นกับยายตุ้มเด้อสิหมานบ่ สลอง เม็ดแรก ละโงกอย่างนออันนี้ ไข่เห็ดละโงกหลงฤดูบ่ เหลืองพี่น้อง อ่ะละโงกหลงฤดูหรือมันสิเริ่มออกใหม่ เม็ดแรกหมานหมานหมาน สิแก่อยู่ได้นี่พี่น้องแต่ว่าตาที่บ้านแกชอบค่ะจะเก็บไปให้แก เท่าบ่ เท่าเนาะยายเนาะเปื่อยเอ้าอยู่เป็นเชื่อซะ เฮ็ดถ่านพี่น้อง ดอกงามงาม เพาะฝ้ายได้นี่พี่น้อง วงละเม็ดสองเม็ดพี่น้อง ฝนตกแล้วเพิ่นโผล่ สองเม็ด นี่บ่ได้ ม่งละเม็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากวายแล้วได้เพิ่นอยากหมดละ อืม เม็ดใหญ่ค่ะนี่พี่น้อง สองเม็ดใหญ่ มุ่งละเม็ดพี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่เพิ่นโพก็จังเห็น เม็ดใหญ่อยู่ เก็บเล็กผสมน้อยมุงละเม็ดมุงละเม็ด เน่าเบิดพี่น้อง สองพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เห็ดถ่าน เห็ดถ่านพอไปล้างนี่จะดำดำดำเลยพี่น้อง แข็งแรงอยู่ แมงกิน เหลือครึ่งเดียว อีกสามดอกพี่น้อง เห็ดถ่านอยู่ใกล้ๆกัน แม่นจะได้เป็นสามดอกสุดท้ายแล้วบ่ ว่าสิอวยทางมือแล้วได้พี่น้องเอ้ย ดี ดอกที่สอง สามดอกหมู่เพิ่นบ่มีอีกบ่ เฮ็ดหยังอันนี้พี่น้อง โอ้ย เห็ดผีเบื่ออีกแล้ว เห็ดอันนี้ คือคือเห็ดผึ่ง เห็ดเพาะเม็ดนี่บ่แม่นสิเป็นเม็ดสุดท้ายบ่พี่น้อง <laughs> เออ เมื่อกี้นี้เห็ด เห็ดดิน เห็ดถ่าน ห้าดอกสุดท้าย อันนี้ก็สิเป็นเม็ดสุดท้ายบ่ ยังได้พี่น้องเอ้ย ยังบ่สุดท้ายนะ นี่ สี่เม็ดสุดท้ายบ่ ฮะ เน่าแล้วอันนี้ สงสัยสิสี่เม็ดสุดท้ายอีหลีแหละพี่น้องนี่ เพาะฝ้าย นี่เห็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดดินเห็ดเพาะ ยังยังพี่น้อง อีกสองเม็ด <laughs> มาพี่น้องฮอดเฮือนแล้วหาเห็ด สายๆของวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ยายห้าเนาะห้ากรกฎาคมสองพันหกสิบหก ได้เห็ดเพาะกับเห็ดดินถ่าน มาดูเห็ดนะคะ จะได้ขนาดไหนเห็ดยายตุ้ม เห็ดถ่านค่ะพี่น้อง เห็ดดินถ่าน เวลาล้างนี่จะดำมากเลย นึ่งก็แซ่บแกงก็แซ่บ อืม เห็ดน้ำหมากน้อย เห็ดเผาะ จะเป็นเผาะฝ้ายนะคะพี่น้อง เผาะหนังก็ไม่มี เผาะหนังจะออกที่อื่น ว่าอันนี้ได้ไข่ละโงกไข่หนึ่ง หลงฤดูมาบ่ หรือเพิ่นกำลังสิออกรอบใหม่ นี่เฮ็ดมือนี่พี่น้อง ล้าง ฟีดไว้ แต่อันนี้มันคือกสิพัด ล้างแล้วสิพัดกิน ก็ประมาณนี้นะคะ เห็ดวันนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรง โชคหมานร่ำรวย แค่นี้นะคะ จากยายตุ้ม ชาแนลค่ะ